บริษัทเขาเรือสิบนาทีเบิ่งหุ่น
สบายดีพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าโธ่เห็นแล้วบัดเปื้อนเบิดช่วย
สไตล์ของเธอ บอกเป็นนาง
ข้าวเพชรบ่
เดี๋ยวเท้า
อยากกินน้ำเย็นบ่ลูก เพิ่งชาสิเย็นให้
หอมสไลด์ด้วย
<laughs> ไม่ยาไม่ใหญ่เอ้ย
กินโลด
ไม่ใหญ่ก็ดิ เอาละ ไร เอาลูก
กินมากิน
โอ้ยมื้อนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอาเต้กินก๋วยเตี๋ยว
อืมเดินซอยในพี่น้อง
<laughs> หมดถ้วยหนึ่งแล้ว อิ่มอยู่บ่ เอาอีกบ่ สำบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะแม่อาเต้พี่น้องเอ้ยเพิ่นซุเพิ่นกำลังพัก จุ เพิ่น
ข้าคอ มาม่าข้าคอพี่น้องเอ้ย
จุเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยออเดอร์ รวมพอดีเป็น สามสิบกว่าถ้วยเนาะสามสิบถ้วยพี่น้องเอ้ยเป็น <coughs> เพราะว่ามีมาเพิ่มเนาะมีพี่บุรันทางไทยเพิ่นมาสมทบ ให้สาวซุยเป็นสะพานบุญต่อให้เนาะแล้วก็กับหลวงลุงหลวงลุงทางเมืองไทยเนาะ
อาเด้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
อ้าวนี่น้ำนี่
มันมาเนี่ยตู้ยัวมันมาเนี่ยจะไปถ่ายมันจะเล่นอยู่หัน
มันแหกก็เป็นตะแพง
มันจะเป็นตะเพชร
อาเขาไอ <laughs> ก็ถามว่าคำเห็ดแล้วกินแล้วไอโอ้ย
ไปลิ้นโต๊ะมันเปื้อนนะเจโอ้ย
คือจะได้ทูสิได้แล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ไอ้กินลูกหลานกิน
อิ่มแล้วมันเศร้าแล้วตอนนี้กำลังเริ่มเฮ็ดเนาะ ส่วน หลวงลุงเนาะหลวงลุงเพิ่น เพิ่นนับเป็นรายชื่อมาให้เนาะหลวงลุงเพิ่นบอกว่า มีครอบครัวป้าคูณของหลวงลุงนี่แหละก็ครอบครัวป้าดำแล้วก็ แม่น้องเดือนเจสาย แล้วก็ลูกไผ่ตาแล้วก็ เฮือนตาหันเนาะ แล้วก็เฮือนยายเงิงเองพี่น้องเฮือนยายเงิงนี่มีสี่ธงแล้วก็ เฮือนป้าคูณนี่สองเฮือนป้าดำนี่หนึ่งแม่น้องเดือนนี่ ห้า <laughs> เห็น เห็นแต่ป้าคูณกับไอ้หลง
เป็นหยั
เจซ้ายนี่ก็หาธงแล้วก็ลูกไผ่ตานี่นางคำนี่สามธงตานี่ก็สามธงเนาะพอดีครบ ขอบพระคุณหลวงลุงหลายๆเนาะแล้วก็ เพิ่นก็ผากให้น้องอาเต้นำหลวงลุงเพิ่นบอกว่าให้ห้าร้อยบาทเดี๋ยวเบาใจเพิ่นกำลังเข้ามาเอาเงินเนาะ ออกมาจังสิเอาให้เพิ่น แล้วบาดนี้มีมาเพิ่มพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้พี่บุรันเนาะเพิ่นเห็นในคลิปมื้อเช้านี้เพิ่นก็เลยฝากมา ให้เอาไปให้อีกมีอัน ส่วนของพี่บุรันนี่ เพิ่นก็อยู่ทางประเทศไทยคือกันเพิ่นฝากมาให้ แม่น้องเดือนอีกอันนี้ก็โอ้แม่น้องเดือนนี่ เป็นแปดธงเลยแม่น้องเดือน พี่บุรันให้แม่น้องเดือนนี่สาม แล้วก็ แล้วก็ บ่าวควันกับน้องมวยนี่สองสำหรับของพี่บุรันเนาะแล้วก็ ของร้านอัน ของอันร้านอันแม่น้องเดือนก็คือสิแม่นน้องจักจั่นลูกเอื้อยสร้างหั้นแหละสองธงเนาะ ของมหาเหล็กอันนี้เป็นส่วนของพี่บุรันเนาะเจ็ดธง และส่วนของหลวงหลวงลุงนี้ส่วนของหลวงลุงนี่รวมกันทั้งหมดนี่ เป็นสามธงของหลวงลุงเนาะ เดี๋ยวสิแบ่งกันไปแจก สิให้เบาใจไปแจกน้ำขอบคุณขอบคุณทั้งหลวงลุงแล้วก็ทั้งพี่บุรันเนาะที่เพิ่นมาอุดหนุน เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ด เฮาเฮ็ดแบบบ่ได้แยกน้ำพี่น้องเอ้ยแบบ มันจังอันนั้นเนาะใส่น้ำเลยแล้วก็พอไปเพิ่นก็กินโลดปะไว้ดนบ่ได้ดอกพี่น้อง พอดีเฮ็ดใส่ตอนเที่ยงเฮ็ดใส่รอบเที่ยงเพิ่นกินข้าว สิแบ่งไปแจกกับเบาใจเนาะให้เบาใจ ไปอีกทางเดี๋ยวสาวซุยก็ไปอีกทาง อัน ถ้าถ้าใส่น้ำสุดท้ายเด้ออันอีกอีกสามธงนะ บัดเฮามาแต่แจกทางนั้นเฮาจังสิเอาไปห้องอันห้องนางคำนะ มันอยู่ไกลเดี๋ยวเฮามาแต่แจกแถวใกล้จังไปนำหลัง
สามถุงบอก
สามธง
ไปปรุงแม่เลย เอามาปรุงอยู่บ่ มาปรุงลูก
จะจะน่ะปรุงโลดเลย
มามาแกงปรุง
ปรุงปรุงโลดใจปรุงปรุงซอยแล้วเนี่ยปรุงอะไรกับปรุงหั่นแหละจะเขาเจ้าหมากก็ได้แล้วให้เจ้าเพิ่มเอา
เอามาปรุงอยู่ที่ไม่ใช่ใกล้ปรุงหายปรุงหายลูก
เอาไว้ไว้
อัน
เอ้ยอันนุกเอางามๆลูก
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พามาหา
อันนุกเอางามๆลูก
นกเอามาลูกนกมา
นุกงามๆตัวลูกอันนุกงามๆโอ้ยอ่ะจับเอา
นกมา
โอ้ยไปเลย
ขอบขอบใจเพิ่นในลูกหลานขอบใจเพิ่นมาพี่
มามาขอบใจกันลูก โอ้ย
พ่อพ่อใหญ่เอ้ย มาพี่พี่พี่ลูกมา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 
อ่ะเอามายืนงามๆก่อนนะไว้ติ้วสิถ่ายรูปมันไว้ไว้
มามายืนเฮียงแม่พี่มาหิมา
มาไว้ลูก
มาลูกหลานมา
เอามาให้แม่นายเคี้ยวไว้ให้ไว้ไว้
มาลูกหลานมา
อืมเจาะเลย
ขอบใจพ่อใหญ่ไปลูกมามาอย่าไปทางพี่มาลูก มามามาพี่มามา
เดี๋ยวป้าเลย อ่าพี่น้องให้แม่ใหญ่เพิ่นเอาเวียนให้เนาะลวงลุง
สบายดีพี่น้องอยู่ดีแม่พี่น้องเอ้ย เนาะอัน หลวง
ลวงลุงทางเมืองไทย
หลวงลุงเนาะมาแต่เมืองไทยเนาะเพิ่นมาให้อัน ร้านทรายอาเต้
ซื้อขนมเพิ่นว่า
ซื้อขนมหาร้อยบาทฮอดหับจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ลูก
ขอให้อันหลวงลุงอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเป็นเจ้าอาวาสใหญ่ๆเด้อ
สาธุ
ต่อไปเมื่อหนามีแต่ความสุขกายสุขใจมันยืนมันยืนสาธุให้ได้กินแต่ทานสั่งกินสั่งทานเนาะ
ของ
ให้มีบุญค้ำนำสู้อาเต้หับเอาแล้วอ่ะลูกอ่ะอ่ะขอบใจเพิ่นลูกหลานขอบใจเด้อสิอ่ะ
เรา
อ่ะขอบใจไว้ลูกนมงามๆไว้ไว้
อ่ะขอบใจลูก นมงามไปทางงาม
มันจอนุ่มได้ค่ะเออนุ่มแตกเลยค่ะ
นมแตกแล้วนะนมแตกแล้ว
แตกจะกล่องทำไมเท่า
มึงก็สิแม่จักกู
<laughs> อ่ะถือแม่โลดเจ้านะ
อ่ะ อ่ะขอบใจลูกขอบใจ
เออ
ขอบใจลูกขอบใจ โอ้ย
<laughs> ดม
ได้ได้
ขอบใจเด้อเออเบิ่งนุ่มเจ้าก่อนมัน <laughs>
น่าจะกระถางก็ได้
ป้าแตกจากอันน่ะนะ
เตะกล้อง
กินโลด
อันนี้ได้สินะ
อืม
ตัวนี้ไม่ได้แตกเนาะเปลงซื่อๆกินและเด้พอ
อืมเปลี่ยนลงซื่อๆ อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะจะแม่นเนี่ยว่าปุ๊
สมกะโตหาแลเนาะสมกะโตหาแลกินกันเลยแมน
อืมสมตนสมโตสิว่าเนี่ยล่ะ
ปวด <laughs> เอื้อมพ่อมีได้
ให้ได้กินในท่านสางกินสางท่านบุญคำนำสู้ ลองลุงกันนะอืม
ก็เพิ่นเพิ่นก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวนำซาวสามถ้วยก็เงินหลวงลุงหาแล้ว
อ่า เพิ่นทำบุญทำทานเนาะ
แม่น
ก็จะมาทำบุญทำทานต่อเพิ่นก็ทำต่ออีกว่าจะซะ
แม่น
ให้ได้กินได้ทานเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งทงก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้อง แม่อาเต้เฮ็ดแล้วแล้วบ
เด้อเด้อ่เด้อเด้อ
เพิ่นก็ฝากเงินมาเป็นจำนวนเงินอยู่ สองพันเนาะลุงลุงเพิ่นฝากมา เป็นจำนวนเงินอยู่สองพันเพิ่นก็หักค่าธรรมเนียมไปสี่สิบบาทเนาะแล้วก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ใหญ่เขียวนี่ซาวสามถ้วย และให้น้องอาเต้ห้าร้อยเฉพาะเงินหลวงลุงเนาะอันนี้แล้วก็ เหลือหันเพิ่นว่าก็ซื้ออั่น ก็ซื้อให้อั่น ผู้ใดแบบว่าเราคิดว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากหั้นนะพี่น้องเราเห็นในหูในตาเราว่าเพิ่น ว่าเพิ่นว่าเพิ่นทุกข์หั้นนะ เดี๋ยวสาวซุยขออนุญาตหลวงลุงสาวซุยสิซื้อให้อันเรือนหลังนี้นำเนาะ เพิ่นมีลูกน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่กันสองผัวเมียสองผัวเมียลูกน้อยลูกน้อยน่ะสามคน ดำนาก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยอีต้นเพิ่นเดี๋ยวสิซื้อ สิซื้อไปให้อันเพิ่นกินนำ สาวซุยก็สิแบ่งเอาเงินในที่เหลือหั้นแล้วสิแบ่งเอาอีกสามถ้วยเนาะ สิเอาไปให้เพิ่นนี้ เฉพาะรู้จักเนาะเห็นในหูในตาเนาะว่า ก็ว่าเพิ่นบ่มีอะไรเนาะ พู้นสิมารับเอามามา มาคนแรกคนแรกนี่หลวงลุงเอ้ยมาก่อนหมู่แล้ว เจ๊สาย หาถุง
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
หลวงลุงเพิ่นเป็นเออเพิ่นเพิ่นอยู่ว่า
ลุงลุงบ่ขอให้ลุงลุงอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆเด้อลุงลุงเด้อ
สาธุ
เอาห้ามาแต่จอบพี่น้องเป็นป่วย
อืมอืม
มาแต่ทำบุญมาเดินทำบุญแจกข้าวแล้วก็ไปจอบพี่น้องยามพี่น้อง
อืมอืม แต่กี้หลวงลุงเพิ่นก็สั่งเข้ามายี่สิบสามถ้วยบัดนี้ผัดมีพี่บุรันทางเมืองไทยอีกมาเพิ่มอีกอีกสามอีกเจ็ดถ้วยพอดีเป็นสามสิบ เฮือนหมอปุ้ยเฮือนหมอแม่น้องเดือนนี่พอดีเป็นแปดถ้วย
กินยังไงวะ
<laughs> แล้วก็ แล้วก็เฮือนอันอันน่ะ ร้านลูกไอ้สร้างหั้นเด้น้องจักจั่นน่ะสองถ้วยแล้วก็เฮือนบ่าวขวัญน่ะสองถ้วยอันนี้นะพี่บุรันเอ้ยสิให้อันเบาใจเป็นคนเอาไปให้เด้อเพราะว่าแยกกันไปเนาะให้เบาใจแบ่งไปทางหนึ่งเดี๋ยวซาซุยสิขึ้นไปเฮือนตา สิไปทางใกล้ทางทางมันสิไกลๆสิให้เบาใจไปพี่บุรันก็แยกเบิ่งสองช่องเด้อจ้าเด้อทางลุงลุงนำ ทางช่องเบาใจแล้วก็ช่องซาซุยเบาใจแล้วก็ช่องยายเงิงนี้ไปเอาปะ
ก็ก็บ่เคยคิดของมัน
ข้อยเขียนแล้ว
อืมเด็กเสิร์ฟพิสดาร
เฮ็ดหยังคือว่าแนวนั้น บ่
ของคนมาใหม่แบบนี้
เด็กเสิร์ฟพิสดารก็ได้โอเคเลยเนาะ
เพิ่นปรุงให้เลย
ไปเลยจ้าตาใจเสียไปจากหลังเฮือน
อันเจ้าเจ้าใจ เจ้าเมื่อเฮือนอันเฮือนแม่น้องเดือนแล้วก็เฮือนอัน
นับเอาแม่
เฮือนอันเอื้อยสร้างเด้อแล้วก็เฮือนบ่าวขวัญเฮือนเอื้อยสร้างน่ะสองถุง
เดี๋ยวจะไปติดต่อ
เดี๋ยวข้อยสิข้อยสิเดี๋ยวข้อยสิบอกรายชื่อเจ้าว่าเจ้าไปเว้าอยู่คลิปเจ้าจั่งสิเว้าเป็น
สบายดีพี่น้อง อยู่เฮ็ดเองมื้อนี้
เปลี่ยนใหม่ๆแล้วแล้วว่าแนวใด
ว่ามันมันมันมาขาดในตรง
ยินข่าวว่าเอฟ
นั่นเลย
ซีสิมาอุดหนุนก็เลยอยู่เฮ็ดเอง
ตรงไป
ขาดำๆหรือเขาจังไรลาย
เออ
โอ้ย
อันนั้นขอนก้นมันจะได้กินเรื่องอันนั้น
อยากได้หลายได้ถอก้อยอยากได้หน่อยได้ถอปมือ
อันนั้นขอนก้นมันจะได้กินน้ำนัวได้กินกระดูกพ่อ
แม่นโอ้ยข้าแหงกระดูกซะนะ
ได้กินเอ็นเปื่อยมันพ่อ
นี่กินเอ็นเปื่อยผอมวะ ไม่เห็นกระดูกด้วยเจ๊เอ้ย
ไปทางไหนเดี๋ยวค่อยตู้
เต็มใจค่ะไม่เป็นไรแหงกระดูกก็ได้
กระดูก
สอง
อืม
กับกระดูกนัว
แห้ง
อันนั้นห้องห้องเจ๊ห้องเจ๊ซ้ายแล้วห้องเจ๊คนเนาะ
สองแห้งค่ะสองแห้งค่ะ
เออเจซ้ายเพิ่นออกมาบริการเองแหละ
บ่ยากแม่นผู้ไปส่งดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นแห่งกันลำบากยาก
โอ้ยเพิ่นจองไว้แต่แต่เช้าผู้ได้ยินข่าวว่าเช้าซุยสิมาเหมา
เจ๊
เพิ่น
โอ้ย
เพิ่นจองไว้ว่าจงน้ำไว้ให้เด้อสองถ้วยว่าซะ
สอนศาสตร์เด้ เห็นมาหาจูบแก้มจูบข้างอีกพอจะได้กินก๋วยเตี๋ยว
แก้มเหม็นๆกันยังมาหาจูบเนาะนาเหือไหลแต่แต่เช้าๆผู้ บ่นัวบ่เนาะ
เค็มมาดิ เดี๋ยวบอกใจเพิ่นกำลังงาน กำลังจัดเตรียมไปพี่น้อง
เอาแม่น้องเดือน
เดี๋ยวจะสาวสั่งกับแม่น้ำเดือนเออแม่น้ำเดือนผู้เดียวนะแปดถ้วยนะ
เหลือ
เออเพราะว่าพี่บุรันมาเพิ่มสามห้องลุงลุงอีก
อันนี้ รอจะเอา
ของสาวสร้างสามบ่
หาเออ
เอาถุงหน่อยมาแยกเอาดีกว่าเพราะว่ามันสิ
ของบอกควรสอง บ่
ไปหา
อ่ะพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิบอกรายละเอียดเบาใจเพิ่น ให้เบาใจเพิ่นเอาไปเพราะว่ามันสิหลงๆลืมๆจนนั้นมันสิกลายสิเลยไป <laughs> สมองแห่งกับบ่ดีในส่วนนี้ <laughs> นี่นี่ จัดให้เรียบร้อยเลย โอ้
น้ำมันเข้มข้น
อัน อันบ่บ่บ่เฮาเปลี่ยนออกมานำห้องแม่น้องเดือนมันมีเด็กน้อยสองคนมันกินเผ็ดบ่ได้ เอาตัวหนึ่งน่ะบ่ปรุงเอื้อย ปรุงเออหาตัว
เออเอาถุงใหม่ก็ได้
เอาถุงใหม่ตัวนี้เปลี่ยนออกไปให้เฮือนหลังใหม่เฮาลืมว่ามันมีเด็กน้อยเด้
อ๋อ
เออสองถุงเพราะว่าลูกก็สร้างก็คือสิกินเผ็ดได้เนาะสองคนน่ะเขา
เออ
อืม
ใหญ่แล้วเนาะยังเหลือแต่เดือนกับมันด่ามันกินบ่ได้ได้
โอ้โอ้เขาใหญ่แล้ว เออ
มันยังน้อย
เอา